วิธีเปลี่ยนรูปภาพเป็น PDF ไฟล์ในมือถือทำง่ายๆ ยกตัวอย่างเราถ่ายรูปงานมาแล้ว แตะที่รูปภาพ เราสามารถแปลงไฟล์ได้หลายรูป หรือ 1 รูปก็ได้นะครับ แตะรูปภาพที่ต้องการแปลงไฟล์ แตะที่เพิ่มเติมจุด 3 จุดแนวตั้งขวามือล่างสุด ต่อไปแตะที่แปลงเป็นไฟล์ PDF ถ้ามือถือแปลงไฟล์เสร็จสามารถแตะดูที่ PDF ไฟล์ได้นะครับ หรือถ้าเราต้องการดูที่เก็บข้อมูลไฟล์งานของเรา มาที่หน้าจอมือถือ แตะไฟล์ของฉัน ขั้นตอนต่อไป แตะที่เอกสาร เราก็สามารถเปลี่ยนจากรูปภาพเป็น PDF ไฟล์เรียบร้อยนะครับ วิธีทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ